สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับไอวันนี้ก็อยู่กับเกม Car Parking กันอีกแล้ว อีกแล้วที่ไหนเราเพิ่งเล่นเนี่ย นี่นี่คือรถที่เราไปซื้อมาได้นะวันนี้ วันนี้เราจะเอารถที่ซื้อมาใหม่ไปลองกันนะครับ เดี๋ยว เช็ดเช็ดดู ดูนะครับนี่เครื่องด้วยเครื่องเครื่องมีเครื่องมีเครื่องเปิดฝากระโปรงได้ไหมนะ เดี๋ยวเราเอาเข้าอู่กันก่อนนะ อ่าเย่ สีไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้งน่าจะเดิมๆอยู่แล้วน่าจะดีกว่า เกียร์นี่ปรับมาอยู่แล้วอ๋อ โช้คก็ ไม่ไม่ต้องเปลี่ยน เดิมๆนี่แหละดีแล้ว โอเค เจ้าของรถมันคิดอะไรอยู่เนี่ย กี่แรงมาเนาะ ไม่รู้ <laughs> ดูไม่ออกอ่ะ เท่าไหร่จะพันนะ ก็เราจะลองไปลองกันในแมปกันเลยนะครับทุกคน เราก็ตอนนี้ไม่ค่อยมีเน็ตแล้วเนาะบ้านจนอ่ะเนาะคนมันจนอ่ะเออเนาะคนมันจนอ่ะเนาะ ทำยังไง เราก็เข้าด่านแรกเลยเนาะ เข้าด่านแรกเลยครับท่านผู้ชม เราต้องรอเลยนะโทรศัพท์ผมมันรู้สึกช้าๆนิดๆโทรศัพท์ฉันมันช้า รอนะอ่ะเป็นอะไรกระตุกแล้วเอากระตุกตุก แรกๆมันก็จะแหลกๆหลังๆก็จะดีนะ โอ้โห แรงใช้ได้แรงใช้ได้ รีบเล่นรีบเล่นรีบเล่นกัน ปรับเป็น ดีดี ปรับมุมกล้ององศาพอดี นี่นี่ นี่เดี๋ยว มันไม่ใส่ควันไอ้ ตอนเบิร์นยางให้ผมเหรอวะ นี่แค่แค่สีชมพู ใช่ไหมใช่สีชมพูแน่นอนผมไม่ได้ตาบอด ไอ้นี่เดี๋ยวคิดเราละ ลงจากรถแป๊บลองเปิดฝากระโปรงดูอ้าว ไหนเปิดไม่ได้ล่ะเต้นโชว์ไปหนึ่งสเต็ปดิ จอด ชีดจอด ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันเอาไอ้ที่ล็อกเชียนี่มาทำไมเนาะ เอามาไม่ขี่ได้เหมือนเดิมครับไอ้ที่ไม่ใช่ผมมันก็ขี่ได้นะ อ่าเนาะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะ ผมมีรถอีกคันเนี่ยทุกคนลองสังเกตไมค์นะหรือฟังสังเกตจากเสียงรถดูก็ได้นะ เสียงรถมันจะงึ้ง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 มันแบบ มันไม่พุ่งขึ้นไปเลยนะแบบยังไงอะ ตัวเลขมันไม่แบบอืมพุ่งไปแบบมันไม่งึงงึงงึงกันเนาะ เนี่ยเห็นไหม แต่ก็แรงที่ได้เหมือนกันนะทุกคนคอยดูนะ มันไม่งึงงึงงึ เดี๋ยวปรับเป็น นี่ เห็นไหมมันเต็มนะฮะ ซึ่งปกติผมอยากได้แบบนี้นะเดี๋ยวออกไปเอารถคันใหม่ก่อน ก็จะรถคันนั้น น่าจะเปิดฝากระโปรง ได้อยู่แล้วมั้ง ไหนว่านี่กระบะเอากระบะไปเล่นดีไหม เฮ้ยเดี๋ยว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 คิดเราละเอาไอ้กระบะไปยกล้อเล่น ไหนว่ากระบะกระบะเรา นี่นี่นี่กระบะคันสีเหลืองนะ นี่ถ้าใครอยากเอาไปแต่งนะแบบยกล้อสเต็ปนี้นี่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 ยกล้อเข้าร้านด้วย แนะนำให้แต่งเครื่องตามนี้กับผมนะนี่เครื่องสี่แสนส่วนล้อให้เอาล้อเดียวนะครับ อย่าไปเอาอันนี้ใส่ด้วยนะไม่เอา ก็ นี่โช้คนี่สำคัญอยู่นะ เพราะว่าถ้าไม่มีมันก็จะไม่ยกไม่ค่อยขึ้นนะแล้วไปเกียร์ก็ปรับตามนี้เลย ใช่ไหม หรือเดิมอยู่แล้วนะ <laughs> ไปเราก็จะเอารถไปยกเลิกกันเลยนะเดี๋ยว อ๋อเอาด่านเดิมนี่แหละนะ <laughs> เป็นไรไม่รู้กับด่านแรกนะซาร่า ก็เราก็รอนะครับท่านผู้ชมรอฉันรอเธออยู่เธอรู้ เมื่อไร เธอจะมาเธอจะเมื่อไร นี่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 โอ้โหกระตุกเลยครับ นี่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 สุดซอยไหมสุดไหมไม่สุดสุดไม่หยุดเลยรถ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 โอ้จอดตายแน่แก เอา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 เราตัดเอาเราตัดเราตัดเราตัดไปก่อน นี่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  นี่นี่โอ้ความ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 รู้สึกว่ารถมันจะเบานะ เดี๋ยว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 ไปไปกลางถนนก่อน นี่นี่นี่ดูเสียงท่อ นี่นี่ นี่เห็นไหมทุกคนมันก็วิ่งงึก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 ไปแบบนั้นเองนะ เห็นไหม มันก็มันคล้ายๆกันนั่นแหละแต่มันไม่แรงนะครับแต่ถ้าแบบให้มันหายเลยทุกคนต้องเอาอีก step หนึ่งนะ นี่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 เอาไงเอาไงโอ้ติดเบาะเลย นี่นี่เอารถจอดจอดรถมึงอะจอด เอาจอดเอายังไงเอาเอาไม่ขึ้นละ ถ้าอยากให้เอาเอาเอาจอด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 แกตายแน่ ให้ปรับเป็น step drift นะนี่ หนึ่งสองสามนี่อันที่สามนะครับนี่ให้กดเป็นตัวนี้เลยนะนี่ เนาะแล้วก็ปรับเปลี่ยนขวามือตรงนี้ใหม่ได้นะนี่ นี่เลยเนี่ย ที ซี เอส เอ บี เอส เนี่ยให้ปรับเอาไว้ข้างบนเหลืออันเดียวนะครับ นี่มันก็จะยกแบบยาวแบบเทพเจ้าความยาวเลยนะ จอดรถพี่แม่จอด จอดนายไม่เป็นไรใช่ไหมจอด จอดโทรไปมีสเต็ป ยังไงยาวไหมยาวยาวเอาเอาเอาปัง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  เราจะไปดูข้างในนะฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์น เออเออตัวขับ นี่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 เอายังไงเอายังไงจอดจอดเอายังไงเอาเอาจังหวะนี้ เอา เออเออนี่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  โอ้โหไม่เอาอะ จอดรถข้างหน้าจอดเลี้ยวหน่อยสิจอด แล้วเราจะพาไปดูภายในนะครับ แล้วก้มลงหน่อยสิก้มลง ก้มลงหน่อยสิจอด จอด เดี๋ยวพาดูข้างนอกก่อนแล้วกันนะ เอ้ยไม่หาดูปลามาตาเรือกัน <laughs> ลิ้นพันลิ้นพัน รู้สึกว่าสีเขียวมันจะออก กระจกมันเหมือนออกจะแบบยังไงอะ ตากน้ำตากฝนเหรอ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน เอา เฮ้ย เสียงหมูมอไซค์เลยเมื่อกี้ นะเดี๋ยวพาไปดูภายใน อ้าว what what hello ซาร่า โอ้ซาร่าจอร์ด นายขึ้นรถไม่ได้โอ้โหเอาอีกแล้วจอร์ดนายขึ้นรถไม่ได้นะจังหวะนี้ จอร์ดทำไมนายขึ้นรถไม่ได้เนี่ย เราก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษจะจบนะ ภาษาอังกฤษเกรดสาม ฮ่าฮ่าไม่รู้ได้เกรดสามมาได้ไงเอองั้นเราก็จะแบบ ไป รถที่มันแบบ นี่นี่เออยกล้อโชยก็หนึ่งสเต็ปจอดนายแน่มากนะจอด นี่รถที่คันที่ผมจะเล่นประจำเลยนะ คือรถคันนี้นะไหนวะ ตะเลิดแล้วตะเลิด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  นี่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 ไม่ใช่ไม่ใช่รถบรรทุกไม่ใช่เลย นี่เออนี่แหละนี่ นี่เป็นไงครับทุกคนทางหลังเรียดินเลยนะ ทางหลังเรียปูนเลยนะ นี่ เอ้า จอด มันตอนเราเลี้ยวมันไม่พาเราคอหักตายกันบนหัวแล้วจอด จอดเราไม่สมควรจะเข้าไปได้แล้วนะเราแต่งเสร็จหมดแล้วนะจอด ผมจะให้ดูความแรงมันนะครับว่าความแรงมันจะเป็นยังไงเออจังหวะนี้เราก็เข้าเออถามว่าทางที่ยาวที่สุดในเกมมันเหรอ ฮะ ต้องยกให้ทางนี้นะผมว่าน่าจะเป็นทางนี้แหละที่ยาวที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะ ทุกคนน่ะ ในเกม Car Parking นะทุกคนว่าเส้นทางไหนยาวสุด นี่คือเส้นทางนะ นี่เห็นไหมนี่เส้นทางเนี่ยแหละ นี่ผมว่าเส้นทางนี้น่าจะยาวสุดแล้วนะเห็นไหม ผมว่าน่าจะอัดได้ประมาณสี่ร้อยแต่ รถ เอฟ วัน นะผมมาอัดได้ประมาณห้าร้อยกว่านะแต่ผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ ก็ เอาเฮ้ย ทางยาวกว่านั้นอีกเหรอ แต่มันออกจากคูขะนิดหน่อยนะผมว่าทางนี้ไงก็ยาวกว่า ใช่ไหม ช่างมันเถอะที่รู้ๆตอนนี้ก็คือ เอาจอดรถเราเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย จอด โอ้ แม็กไม่รออีกแล้วจอด คุณคิดว่าโลกทำไมคุณไม่ต้อนรับผมแล้วเลย ฉันโดนเท อ่ะเดี๋ยว ลองเข้าใหม่นะครับ เสียงมันดังจังเลยฮะ จอดนายไม่ต้องผิดหวังนะจอดฉันจะสู้เพื่อนายเต็มที่ เราก็เข้านี่นะเออ รถเวลาผมไปซื้อนะแม่งมันลงแต่เก้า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 สิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะผมนี่จะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อ หาตังค์กินข้าวทุกวัน โอ้โห ตังค์ก็ไม่มี เงินทองก็ไม่มี ชาตินี้ไม่มีแล้ว จอดรถเราเป็นอะไรแล้วเนี่ย เอาเป็นว่า จอด จอด โลกทำไมไม่ต้อนรับเราแล้ว ไม่ ไม่ อยู่ไปไม่ได้ ทำให้โลกทำไม ถึงทอดทิ้งเราได้อย่างนี้ไม่เป็นไรเราไม่ด่าดีเลยนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งบอกด้วย เราจะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าโลกทั้งใบไม่ต้อนรับเราเราก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่งครับถ้าด่านแรกไม่ต้อนรับพวกเรานี่ก็แบบ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นนะ นะครับพี่ๆน้องๆหลานๆปู่ย่าตายายอะเนาะ คือโอ๊ย อะไรคะตาผมวะเนี่ย โอ๊ย แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ